นี่
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ปัญญาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ วันนี้มา ย่างกุ้งกินนะครับ ย่างกุ้งกินบูมน้อยซื้อมาฝากนะครับ
ย่างครับเดี๋ยวรอรอพี่เป๋ง
นี่
กินข้าว
เชฟกระทะเหล็กครับ เชฟกระทะเหล็ก นี่ดู
ย่างกุ้งตอนนี้เราย่างกุ้งฮะ
วันนี้เราจะเป็นพม่า
ครับผม
เราจะเป็นพม่าเราจะย่างกุ้ง
เราจะเป็นพม่า
อืม
ย่างกุ้งเสร็จ
นี่ฮะ
ย่างหมึกอยู่อะไร
มึงอยู่ไต้
หมึกอยู่ใต้
ย่างกุ้งครับผมนี้
ใต้ทะเล
แมน
ถ่ายคลิปบ้างฮะตอนนี้พี่เบ่งย่างกุ้งอยู่ตอนนี้ เนี่ยถ่ายทั้งนี่ฮะทุกอย่างครับทั้งอ่านไลฟ์สดทั้งถ่ายคลิปแล้วนะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วผม
เป็นทุกอย่างให้เธอ
ตอนนี้ เนี่ย
แล้ว
เราใส่ข้าวมอกหน่อยฮะนี่ครับผม ผมนี่ฮะเราเข้าสู่เมนูย่างกุ้งนะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ๆเดี๋ยวผมขอดูกุ้งแป๊บนึงฮะเป็นไงบ้างตอนนี้สุกครึ่งนึงไม่สุกครึ่งนึงฮะ แต่กำลังดีครับผม
กำลัง
กินได้ก็กิน
มีเดียมมีเดียม
มีเดียมนิ่มแหล่นิ่มแหล่
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็กิน
โอ้โหเป็นไงฮะ กุ้งแต่ตัวใหญ่มากอันนี้ใครใครซื้อมาพ่อ
อืมตัวใหญ่ ฮะ
พี่ พี่บูมน้อยอ่ะเนี่ย
ใครว่า ไปใส่เบ็ดมา
ใส่เบ็ดมาอ๋อตกมาเมื่อกี้
ใช่ ไปตกเบ็ดมาเมื่อกี้นี่เอง
ไปตกมานะเมื่อกี้ฮะ
กุ้งครับ กุ้งไปใส่เบ็ดมาเมื่อกี้นี่นะครับ
ครับผม พี่เก่งกำลังย่างกันเดี๋ยวรอพี่เมฆครับน้ำจิ้มนะพี่เมฆ
โอ้โห ตัวใหญ่ ตัวใหญ่น่าทานครับ แล้วก็ เชฟเมฆกำลังทำทำน้ำจิ้มอยู่นะครับ ทำน้ำจิ้มอยู่
ร้อยหนึ่งนาทีแล้วก็ต่อสวัสดีครับมาครับผม มาครับสวัสดีสองร้อยห้าสิบแปดท่านครับผมกับหนึ่งร้อยสิบท่านขอบคุณมากครับคุณครับ
โอ้โหไวเห็นนะ
โอ้โหข้าวเป้งเลยข้าวเป้งเลย สวัสดีเดี๋ยวพูดครับสวัสดีพี่เบนครับผมสวัสดีฮะสวัสดีครับ ไลฟ์ครับขอบคุณมากครับผม
บรรยากาศกลางคืนครับ บรรยากาศกลางคืน
วันนี้นัตตี้ไม่วิ่งแล้วครับนัตตี้วิ่งวันเดียวนะ วิ่งวันเดียวพอครับผม คุณหนุ่มซี
นี่เออ ใส่เลย
อะไรยังบอกโอ้โหเชียร์ น็อตก็สามสิบสองนะผม มันมันมันก็จะเริ่มแบบไอ้นี่นะฮะ ผมมาหาพี่เพื่อนรู้ใจว่าลำบากมากในการทำงานขอบคุณมากพี่ที่ที่ธนาคารใช่วันนี้ก็โดน พวกเขาก็หาน็อตนะฮะ เหมือนเดิมครับผมโดนเหมือนเดิมครับถ้าเราไป
ย่างกุ้งเสร็จแล้วก็จะเป็นการย่างปลาหมึกนะครับ
ถ่ายองค์พญานาคเหมือนเดิมก็โดนเหมือนเดิม
ย่างปลาหมึกต่อ
ไม่เป็นไรครับอุ้ย
กำลังหมักปลาหมึกอยู่นะครับ
ก็พูดอะไรก็พูดไปเตือนเมียนมา ดีกว่าครับผม
เพราะเพิ่ง
อยู่เมียนมาดีกว่านะฮะ
เพิ่งไปเพิ่งไปหยามเบ็ดมานะครับ
กดไลค์ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม มิสนีสวัสดีฮะไปพม่าครับผมไปพม่าเลยครับ
เราไปดูน้องนัตตี้
มีกาแฟ
ทำ
กำลังทำสีจะหอมมากที่สุด
ปลาหมึกแป๊บหนึ่งนะครับ
เขารักเจ้าไหมรักไม่รักก็ช่างเขารักเขานะ ก็ให้ได้ทุกคนเขาจะรักเขาหรือไม่รักก็เรื่องของเขาโอ้โห เฮ้ยมาทำไม
อะไรนะ
ปลาหมึก
แข็งอยู่บ่
ฮะ
กำลังมักบ่
หมัก
อ๋อมัก
หมักแล้วก็ตัดตาถ้าตัดไปกี่อันแล้วนะ
สักตัว ไม่ต้องตัดก็ได้ปิ้งเลย
ไหมแกะตามออก
ปิ้งแล้ว ปิ้งแล้วยำยำแล้วนั่นซอยแล้วค่อยแกะออกก็ได้ ตัดออกเลยก็ได้แล้วแต่
นี่ตัดแล้วพ่อครัวตัด
อ่าตัดออกเลย
มาแล้วจ้า
นี่ดูเชฟ
เดี๋ยวเพิ่ง
เสร็จแล้วเหรอ
เมฆเชฟเมฆกับเชฟเนตตี้
ใช่กล้อง
กล้องใคร
กล้องไม่ถอนไง นี่ฮะเชฟใหญ่กำลังลงครัวนะตอนนี้
<laughs>
<laughs> หาตาหมึกยังไม่เห็นเลย
อะไรนะ
<laughs> หาตาหมึกยังไม่เห็นเลย <laughs> เชฟใหญ่ลงครัว
โอ้โห ไฟมาสองคนอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
มีคนแล้ว
นี่ฮะสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนเอ้ยสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับผม
สวัสดีค่ะโอ้ดีใจจังเลย
สวัสดีครับ
ค่ะมาเด้อค่ะมื้อนี้ย่างปลาหมึก
ปลาหมึกไม่อร่อยไปโทษน้ำจิ้มเด้ออย่าโทษปลาหมึกเด้อ
<laughs> ไม่เกี่ยวกับการหมักเลยนะ
เออ เราไม่เกี่ยวกับ
อันนี้
ตีเนาะ
การหมัก
เชฟนัตตี้ลงครัวครับวันนี้
ปลาหมึกเค็มก็โทษน้ำจิ้มเนาะ
อืม
นี่ครับเอามา
ไม่ทำอะไรโอ้โหต้องเมฆหรอมางานเนี้ย
เชฟ เชฟนัตตี้กับเชฟเมฆ
นั่นละขอกันยังว่าอยู่
เชฟเมฆกำลังหั่น
นี่มาเราจะไปย่าง
หั่นเอาตาปลาหมึกออก
ให้พอเลย
ส่วนนัตตี้เป็นผู้หมักนะครับ
พี่ไปไหน
ไปย่างนะคะ
ย่างอะไรนะ
<laughs> แล้วก็ลงไปย่างต่อนะครับหมักแล้วก็ลงไปย่างนะครับ
อือหือ
อุ้ยอายมือจังเลยเออ
บาย
ไปตามที่ไปเด้อ
ไปรอนะครับ บาย ย่างหมึก
เดี๋ยวน้องเมฆทำน้ำจิ้มก่อน
โทษน้ำจิ้มนะคะ
เดี๋ยวทางนี้ย่างหมึกแบบนึงไป
ถาเธอตะมกไปหาถาหาเธอเด้อ
ไปนะ เอาไปดูย่างหมึกครับผม
อ่าไปเลยฮะ ไปย่างปลาหมึกต่อนะครับ
ค่ะ
ไปย่างปลาหมึกต่อครับไปย่างปลาหมึกต่อต่อจากกุ้งนะครับเดี๋ยวรอให้กุ้งสุกก่อนนะครับ
เป็นไงฮะ
แต่จะซอสนะไม่ได้หมักใส่เครื่องให้มันให้เครื่องอยู่กับอันนั้นเลย กับน้ำจิ้มเลย
ไม่ต้องไม่ต้องปลาหมึกมันไม่ต้อง
อืม
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกิน
จับเล่นจะจะ อายมือจัง
นัตตี้ โอ้โหถ่ายคลิปไม่ได้นัตตี้
นี่ฮะ
อ่า
นี่
โอ้โห
นี่นี่
เพิ่งเพิ่งสมัยละ
เอาไม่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 มันใกล้มันใกล้นี่นี่
เพิ่งสมัยเล่ามามาทำอาหารนะ นี่
แบง
แบงแบง
แบง
แบ่งแบ่งแบ่ง
รอกุ้งก่อนนะคะทุกคน
เอาก็วางเปะข้างๆเลยก็ได้ปลาหมึกนะ
ใช่ไหม
เออกุ้งมันเริ่มหดเหรอ
นี่มือล้างแล้วนะคะ
อ่า
มือล้างแล้วนะคะ
ไม่ต้องถ่าย
เดี๋ยวค่อยไปอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะไปหั่นแว่น
บ้างบ้าง
ไปเอาไปเอามีดมา
เพิ่มยศเพิ่มยศเพิ่มยศ
เดี๋ยวค่อยหั่นตอนตอนมันสุกก็ได้ไปหั่นแว่นอ่ะ
เดี๋ยวพ่อครัวทำมันนะฮะ เรารอกินเดี๋ยวตอนนี้
โอ้ย
เอาวางก่อนก็ได้ถ้ามันนั่นก็
ไม่เป็นไร
เอาใส่เลยมันจะได้ความร้อนมันจะได้เกรียมๆเออใส่
ไม่ไง
ใส่วางข้างๆเลย
ทำเป็นสอนเขาเฮ็ดเป็นบ่นั่นเจ้าของอ่ะน่ะ
เออหันละ มันจะได้มัน ฮะ มันจะได้หมาดๆเรื่อย
มันจะมีอันนี้เออวางไว้ก่อนให้พี่เป่งค่อยกิน
ๆเออวางไว้ก่อนมันจะได้หมาด วางอ้อมเลยเออหันละ
นี่เราจะไปล้างมือล้างหม้อ
สวัสดีครับมาดูนักข่าวช่องสามสิบสี่ย่างโอ้ยย่างวันนี้
อืม ย่างนะคะ
ย่างกุ้ง
แม่นบอกคือเห็นป้ายสี่สิบสาม
ปลาหมึกนะครับนะฮะ
คือเห็นป้ายสี่สิบสาม
โอ้นั่นแหละตาบอดสีเออ เอา
บอดสีเออ
เอ อ โอ้โห มืออาชีพเลยนะครับมีการบั้งปลาหมึกด้วยนะครับนะ
โน่นโน่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่
ทำยังไงเป็นเชฟมาเป็นสิบสิบ่ปีนะครับนะ
นี เด้อ
อืมท่าทางขมักเขม้นมากเออเอาจริงๆบั้งไม่เข้าแล้วครับ
มีดไม่คม
ไม่ถูตะเขียง
มีดมีดกลัวเมียเขาเรียกเออมีดกลัวเมีย
ถูตะเขียง ถูเตะเตะตะเขียงก่อน
เออ
นัตตี้
นะ นี่นะครับนะ
ขอมีดคมๆหน่อยเด้อ
โอ้ยยังมันมาบังไฟเนาะ
อ๋อผลือกองเจ้าคือมืดนั่นน่ะ
เอาเป็นบ่
เบื้องเน่นี่น่ะ
โอ้ยข้าสันผมเปิดแฟลชก็สันนะเออเอา เออ บ้านเห็นบ่
เอ อ ใครเนี่ยเหรอเบื้องของเขาเนี่ย
เออ โอ้โหเขาต้องเฮ็ดแบบมืดๆแล้วมันจังนี่จะเป็นตะกินโอ้ยนั่นเห็นบ่เออแจ้งเลยว่าเป็นตะกิน
บอก ของ ของเป็นเพนตะกินมันต้องมืดๆใช่ไหม
อ่าแมน
โอเค
แอบกิน
รู้
เออแอบกิน
รู้กัน แอบกินมันต้องมืด
นี่ นี่นะครับคนพูดนะครับเมื่อกี้บอกว่าแอบกินนะ
<laughs>
แอบกินมันถึงจะแซ่
ๆ
เอ
บ
เออ แอบกินมืดๆมันถึงจะแซ่บ
อ เออ เหมือนอะไรวะน้ำมันหมูแถวแถวสวนป่ายางหรือเปล่า
อืม
เออช่วงนี้น้ำมันหมูไม่ออกครับช่วงนี้นะโทษทีเพราะว่าอะไร เออเพราะว่าเครียดลงมันไม่ไปลงกระโปงนะครับช่วงนี้เครียด เออนะ ไม่ยังมาไทยผมไม่ยังมาได้ดับไว้โอ้ยเนาะเอามึงดูมึงดูมึงดูเบิ้งเนี่ยคุณถ่ายผมเหรอฮะคุณถ่ายผมเหรอเออ
เออ เอา
เออเอาว่ามาเลยเจ้าว่ามาเลย
มามามา ไม่มีอะไร
เอาถ่านใส่อีกไหมนะ
ไม่มีอะไรจะเล่นแล้วนี่
ค่อยๆใส่ก็ได้นะ
เออไม่มีอะไรจะเล่นเหมือนเหมือนเหมือนใครวะเออเหมือนใครไม่มีอะไรจะเล่นถ่ายกันเอง
อืม
เออเราก็ต้องทำแบบนั้นแหละนะ นี่มีมันด้วยนะครับมีมันด้วย
มัน
จนไหม้หมดแล้วยังไม่สุกเลยเนี่ย
ยังยังยังไม่สุก
ลุงม็อกนะครับเป็นคนย่างนะมันนี่ลุงม็อกเป็นคนย่างไม่ใช่ป้าถอนนะ ดูคิดดูเอา
ใครว่า
เออเอาไม่มันน่ะเอาไม่มันเอาไม่มัน
ไฟ
<laughs> ป้าถอนจะไปหาคนใหม่แล้ว
ไฟไฟเป็นคนย่างไฟเป็นคนย่างไม่ใช่ผมย่างนะไฟเป็นคนย่าง
เออ เออ เอ อป้าถอนบอกว่ากูละเบื่อกูละเซ็งกูจะไปหาผัวใหม่แล้วป้าถอนบอกอ่ะ
อืม
สไลด์ไง
<laughs>
อย่าอย่าให้เผาเมื่อคืนเผาอุดมจิตไปแล้ว
ส่งแต่คลิปส่งแต่คลิปไปเถอะดิ
เออ เมื่อคืนเขาเผาขนมจิตไปแล้วนะครับเมื่อคืนนี่นะขนมจิตบอกว่าไปแก้ข่าวให้เดี๋ยวนี้เออนะ
อืม
เออเมื่อคืนเนี่ยเมื่อวันก่อนโทษโทษทีเมื่อวันก่อนนะจะบอกอะไรให้นะ พนมจิตแอบนะครับแอบนะ
ตัวใหญ่เนาะ
แอบไปที่ใดที่หนึ่งสักแห่งตอนมืดๆนะ
ปลาหมึกตัวใหญ่
เออพากันแอบออกจากบ้านที่พักไป
เขาเรียก เขาเรียกหมึกกล้วยบ่นี่
เออ
หมึกกล้วยบ่
อะไรที่ทำอะไร
น่าจะเป็นหมึกกล้วยนะ
เออหมึกกล้วยแหละเออ
เนาะ
เออนั่น แล้วเป็นแซ่บเถอะคุณ นี่นะครับตามมอกเนี่ยย่างมันเนี่ยไม่หมดนะครับเอาไม่มันเขาเรียกว่าเอาไม่มัน
เอาไม่มัน มันอยู่ข้าง
เออ เออ
ย่างมันไม่ชอบชอบเอามันมันนี
เอ่อ
<laughs>
เอาไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรครับถ่ายกันเองถ่ายกันเองอย่าไปซีเรียส
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรเออเออ
เราต้องเรียนแบบเขาบ้าง เขาก็ถ่ายกันเองเออนะ โอ้มืออาชีพมากเลยส่งข้อความปั๊บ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 หาสาวนะ <laughs> เออพี่กำลังย่างอยู่นะมาไหมมาไหม
น้อง
เหรอ
น้อง
น้องเหรอ
<laughs>
จะมาไหมเออเจ็ดแปดเจ็ดแปดเลยเดี๋ยวนี้
นี่เห็นไหม
หนึ่งศูนย์หก
เออ เบอร์ห้องเหรอ
แมน
เออ
เบอร์โทรไม่ต้องเบอร์ห้องไปเลย
เออ
นี
เบอร์โทรไม่ต้องเบอร์ห้องไปเลยแล้วไม่ได้เบอร์โทรแล้วจะไปถูกได้ไงหรอเออ
่ <laughs> ฮะ ไปถูก
เออ
ถามไปมั่วเลยเบอร์ห้องไหนเข้ามั่ว
เออเดี๋ยวมาโดนห้องสอดนะ อ่า
<laughs> อย่านะอย่านะ
เรียบร้อยเลยนะ
อย่านะอย่านะ
โกนขอกขอกนะ
<laughs>
พี่พี่ดูมาถึงห้องแล้วพี่
ไม่ได้นอนทั้งคืนเลย
เออโกนเลย
ลุกขึ้นเยี่ยว
เออลุกยี่ลุกเยี่ยว
อ๋อเอาทั้งคืน
เออ
ไม่ กลทั้งคืนเลย
เออ
<laughs>
เออ นี่นะครับนะนักข่าวอ่าช่องสามสิบสี่นะครับ
ใครว่าสี่สิบสาม
จะได้กลับ จะได้กลับวันไหนนะประมาณวันพุธเนาะ
ยังไม่แน่เลย
ยังไม่
เออ
พี่
แน่ยังไม่แน่
เออ แล้วแต่คำสั่ง
ใจจริงอะอยากให้มันมีประเด็นเนอะได้อยู่ด้วยกันนาน
เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราพรุ่งนี้เราไปสร้างประเด็นไหมล่ะ
ๆได้
เราไปสร้างประเด็นไหมเออ
ใจจริงผมอยากอยู่นานๆเพราะว่าผมผมชอบห้องเบอร์นี้เฮ้
ใน
รับรองเลยสร้างประเด็นแค่นั้นแหละโอ้โห
เฮ้
เรียบร้อยงานเข้างานงอก
โอเคนะครับฝากกดติดตามช่องลุงม๊อกป้าถอนให้ด้วยนะครับคลิป
อืม
ถ้ากลับไปก็ไม่ได้คุยกับ
นี้ขอจบลงแค่นี้ครับ
เอฟ ซี เลยทีนี้
สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
เออ เอา